ในครั้งที่แล้วเราได้เก็บ ธุลีไปแล้วนะครับ ร่างวิญญาณนะฮะคราวนี้เราจะต้องมาเก็บ ดอกระฆังแก้วร่างวิญญาณดอกใหญ่ด้วยนะครับ ทางที่มาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะใกล้ๆกับโลโก้นะครับจะมีห้องอยู่นะฮะ ให้เก็บนะครับอยู่ในหีบใหญ่ๆนี่นะฮะ ซึ่งเป็นการบวก ระดับ10นะฮะเป็นการบวกครั้งสุดท้ายนะครับของธุลีร่างวิญญาณนะฮะ ธุลีนี้ไอเจ้าไอเทมอันนี้นะครับเป็นดอกไม้สีขาวที่ผลิบานในสุสานใต้ดินนะฮะ ดอกใหญ่ดอกหนึ่งแนบสนิทกับร่างวิญญาณนะครับเสริมพลังธุลีระบุนามบวก10เลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีบวก10นะครับแต่ว่า7 8ไม่มีนะครับ เสริมพลังธุลีระบุนามบวก10ดอกใหญ่ใช้ปอบประโลมวิญญาณวีรชนแต่ครั้งโบราณนะ